สวัสดีจ้า วันนี้พามาหาเห็ดระโงก หาไม่ไกลหรอก หาอยู่ตรงแถวเถียงนี่แหละเนี่ย ได้ไข่มัน ตอนที่เดินมาลืมเอาโทรศัพท์มา วิ่งกลับไปเอามา ไปหากัน นี่ได้อีกหนึ่งไข่ ไม่ได้ตั้งใจมาหาหรอก เห็นเขาเดินหากันก็เลยมา ไปหา เห็ดระโงกเหลืองจ้า หนึ่งดอก นี่ ใช่ ได้พอแกงเนาะ ภาพไม่นิ่งก็อย่าว่ากันเด้อ ตรงนี้ก็มี นี่ หนึ่งไข่ สองไข่ สามไข่ เดี๋ยวหาอีกก่อนนะ ตรงนี้มีสองไข่ ถ่ายไป หาไป เคลียร์ไป ตัดไป ตรงนี้สองไข่ เดี๋ยวหาอีกก่อน มาสรุปตรงนี้ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าไข่ เดี๋ยวไปหาเลาะเดินดูอีกก่อน นี่ มีไข่น้อยๆ มันติดขึ้นมา มันโดนแล้วมันเอาไว้ได้ มันก็ไม่โตละ มีแต่จะแห้งไปเลย ไปหาต่อ ได้อีกแล้วจ้า นี่ นี่อีก แล้วก็นี่อีก มันโดนอะไรแทะก็ไม่รู้อะ แต่เก็บไปเถอะ ได้อีกหนึ่งไข่จ้า ตัดตีนไม่ได้ ได้เห็ดน้ำหมากอีกหนึ่งดอก เห็ดน้ำหมากไม่ใหญ่หรอก เห็ดน้ำหมากเล็ก โอ้ย ดอกเนี้ยไม่รู้อะไรกิน หักไปแล้ว นี่ ได้อีกหนึ่งดอกจ้า นี่ หนึ่งไข่ นี่อีกหนึ่งไข่ นี่อีกหนึ่งไข่ มันเพิ่งออกใหม่ ตรงนี้ไข่แล้วมั้งเนี่ย เห็นไหม นี่ทุกคนดูนี่ เห็ดตาบ เห็ดตาบขี้ไก่ นี่อ่ะ เห็นไหม เห็ดตาบขี้ไก่เต็มเลย นี่ ขึ้นขาวใช่ เห็ดตาบขี้ไข่ แต่ยังไม่บานกำลังตุมๆ นู่น มันขึ้นไปยันนู่นน่ะ ต้องไปเขี่ยใบไม้ นี่ขี้เกียจเอาไปขี้เกียจล้าง ดูนี่ ไป เราไปหาเห็ดที่เราต้องการกันดีกว่า หาไปเติมอันเก่า โห ทุกคนตรงนี้ เห็ดระโงก มันบานหมดแล้ว แต่ก็ยังกินได้แกงได้อยู่ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อน โอ้ย เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเนาะ เนี่ยบานแข็งใช่ แสดงว่าเมื่อเช้านี้ไม่มีใครเดินผ่านมา เห็ดระโงกเหลือง อันนี้หัก หนักจนหล่นลงน้ำเลยอะ ตรงเนี้ยถ้ามาทันก็ทัน ถ้ามาไม่ทันก็บาน เพราะว่าตรงเนี้ยดินมันอ่อน ดูสิ ขึ้นมาจากดินอย่างลึกเลย เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวจะพามาดูใหม่ หงายท้องกังหลังแกงแรงเลย กี่ดอกเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า หก หกดอก เดี๋ยวไปหาทางอื่นกัน เห็ดเผาะ เขายังมีญาติของเขาอยู่ข้างบนนู้นด้วยนะ มีใครเห็นไหม โอ้ยเห็ดเผาะ นี่ เดี๋ยวไปเอาเห็ดระโงกก่อนเดี๋ยวมาหาเดินเลาะดูเห็ดเผาะกันเนาะ นี่ตรงนี้ก็มีญาติเขา โอ้ยเยอะ เนี่ย สาม สี่ ห้า โอ้มาตรงนี้หมานแฮะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ เพราะว่ามาคนเดียวแล้วมันถ่ายยาก เพราะว่าต้องตัดตีนมันด้วย ถ่ายไปด้วยเก็บไปด้วยก็ได้ ตีนเตือนไม่ตัดละหักเอาเลย เอาขึ้นตั้งไว้ข้างบนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปเอาข้างบนนู้นอีก โอ้ย มีเห็ดน้ำหมากด้วยนะ หักเอา ถ้าไม่หักเอามันก็ต้องถอนไปอ่ะ อึ๊บ อึ๊บ มุดป่ามุดดง อยากได้เห็ด อึ๊บ ไปขึ้นไปข้างบน ถ้ามาเมื่อเช้านี่ก็กำลังตูมเลยนะเนี่ยหรือไม่ก็จะไม่เจอเขาเลย นี่ แสดงว่าเชื้อเขาอยู่ตรงนี้แหละ แล้วเขาไหลลงไป ไปหาทางอื่นกัน ดูนี่ทุกคน ข้างล่าง แต่ว่ามันแก่แล้ว ไม่เอาหรอก ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อปีหน้า นี่ เดินเลยมาได้ยังไง ไป เดี๋ยวพาไปเอา อยู่ตรงหน้าแท้ๆ เดินเลยมา มาเห็นจุ่มตรงนี้เลยทิ้งตรงนั้นเลย นี่ โอ้ย ตาย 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 เดินเลยเข้าไปได้ยังไง เดี๋ยวเก็บก่อนนะ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อน อ๋อ ตั้งได้ไหมล่ะ ได้อยู่เนาะ โอ้ย หัก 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 สามดอกจ้า ตรงเนี้ยถ้านิดมานี่จะได้บ่อยตรงเนี้ย ไม่ขาวก็เหลือง เห็ดเผาะ ไปดูทางอื่นกัน เปล่าหรอก นิดหันกล้องเอา ขี้เกียจดับวิดีโอ นี่ เห็นดินมันแตกเลยลองเจาะดู เห็ดระโงก แบบว่าดินมัน ฝนมันตกอะเนี่ย ฝนมันตก เขาพยายามจะขึ้นไง ดินมันก็เลยแตก ดินมันแตกเหมือนเห็ดเผาะเลย ถ้าเขาได้ขึ้นก็ขึ้นเยอะ ค่ำแล้วจ้ะ กลับกันเถอะเนาะ มืดแล้ว มืดแล้ว แต่เดี๋ยววันหลังจะพามาหาอีกเนาะ ได้หมดทั้งเช้าแล้วก็เย็น หมานอยู่ ไป พระอาทิตย์ตกดินแล้วเนาะ ไป กลับบ้านกันเนาะ ฝากช่องผู้สาวบ้านๆ สะใภ้ภูไท Channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe